สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องนุชฟอร์ไลฟ์ Channel จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาไหว้เจ้าที่กลางบ้าน ซึ่งวันนี้เนี่ยตัวบริษัทของเราบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์เราก็จะมีการไหว้เจ้าที่กลางบ้าน เราก็ทำมาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ทุกๆปี แต่จริงๆแล้วเนี่ยการไหว้เจ้าที่กลางบ้านเนี่ยเราควรทำทุกเดือนหรือ 3 เดือนหรือ 6 เดือนครั้ง แล้วแต่ความพร้อมหรือความสะดวกของแต่ละท่าน วันนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือต้องเตรียมสถานที่นะคะ เราก็เตรียมสถานที่บริเวณบ้านของเราเนี่ยคือจุดกลางบ้าน อย่างวันนี้เนี่ยกลางบ้านของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตั้งไว้ตรงนี้เลย โดยมีผ้าขาวนะคะ ผ้าขาว1ผืนเพื่อที่จะปูนะคะ เพื่อวางของจัดเตรียมผลไม้ทั้งหมด 9 อย่าง วันนี้เรามีผลไม้มา 9 อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือองุ่น องุ่นนี่ก็คือความหมายดีค่ะ จะทำให้กิจการค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็มีกล้วย ทำอะไรก็ง่ายๆนะคะ แล้วก็มีมะม่วงโชคอนันต์ ชื่อดีค่ะ นี่มาจากที่สวนเลย แล้วก็มีมะพร้าวอ่อน 1 ลูก มีสาลี่ ค่ะ สาลี่1ผล มีส้ม สีทองแบบนี้1ผล แล้วก็มีแอปเปิลค่ะ แอปเปิลสีแดงนะคะ1ลูกนะคะ แล้วก็มีแก้วมังกร2ลูกนะคะ แล้วก็มีสับปะรด1หัว นี่คือผลไม้ทั้งหมด 9 อย่างที่เราเตรียมไว้นะคะจำเป็นต้องมี แต่วันนี้เรามีขนุนค่ะ ขนุนแถมให้กับเจ้าที่เจ้าทางของเรานะคะ เพราะว่าเรามีอยู่ที่สวนชื่อดีค่ะ ขนุนนี่ก็จะช่วยหนุนนำกิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ เราก็เตรียมมาเผื่อไว้นะคะ มีมากไว้ได้ค่ะ แต่ที่จำเป็นจริงๆก็คือมี 9 อย่าง แล้วก็ดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองทั้งหมด 9 ดอกนี่เราจัดช่อไว้ละสวยงามมีทั้งหมด 9 ดอก แล้วก็หมากคำค่ะ หมากคำทั้งหมด 9 คำนี่ค่ะ เตรียมไว้แบบนี้ แล้วก็น้ำนะคะ น้ำสะอาด 5 แก้วนี่ 1 2 3 4 5 เตรียมไว้เรียบร้อย แล้วก็ เทียนนะคะ เทียน 2 อันหรือ 1 คู่ แล้วก็ธูป 5 ดอก อันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมไหว้เจ้าที่กลางบ้านกัน แล้วที่มองเห็นตรงนี้เนี่ยเราจะมีชุดสังฆทานอยู่ชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้เราจะมีของที่จะเอาไปถวายวัดทั้งหมดเนี่ย 21 ชิ้นนะคะ แล้วก็มีพระ ปางรำพึงนะคะ นี่เป็นพระประจำวันศุกร์ทำไมเรามี 21 ชิ้น เพราะว่าบ้านเลขที่ที่นุชอยู่ตรงนี้รวมกันแล้วนะคะ เราได้เลข 6 ซึ่งเป็นเลขบ้านดีนะคะ คือกิจการค้าขายดี แต่ที่นี้ตกกำลังวัน 6 เราก็เลยจะทำบุญสังฆทานให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่นี่นะคะ ให้ได้รับผลบุญนะคะ เราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขค้าขายดี การไหว้เจ้าที่เนี่ยก็จะใช้วันเสาร์ วันเสาร์นี่เขาเรียกว่าเป็นวันดีคือวันรับนะคะ แล้วก็ไหว้ตอนเที่ยง วันนี้วันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2564 ตอนนี้ก็เที่ยงละนะคะ เที่ยงวันพอดีก็คือเราจะจุดเทียน ก่อน ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะตั้งนะโมนะคะนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วเราก็จะกล่าวตามนี้นะคะ เราก็ จะขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะคะ ว่ากล่าวแบบไหนนะคะ ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าของเรือน บ้านเลขที่ 59/63 ถึง 64 บ้านหลังนี้ วันนี้เป็นวันดีที่ข้าพเจ้าธัญพรแดงรอด ได้นำเครื่องสักการะบูชาเพื่อขอขมากรรม หากมีสิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้ทำผิด ไปทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมท่าน ขอท่านโปรดงดโทษ เว้นโทษ และขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ และขอโปรดช่วยเปิดการให้กับข้าพเจ้ากิจการงานหรือไม่ว่าการใดๆก็แล้วแต่ขอให้ราบรื่นได้อย่างดีไม่มีอุปสรรคด้วยเทอญสาธุ พอไหว้เสร็จนะคะ เราก็จะรอให้ธูปเทียนเนี่ย หมดก่อนนะคือจุดจนหมด หลังจากนั้นเราก็จะนำน้ำ นะคะ ที่เราถวายไว้5แก้วเนี่ย3แก้วแรกเราก็จะเอาไป ราดที่หน้าบ้านนะคะ เพื่อที่ชำระล้างสิ่งไม่ดีนะคะออกไป แล้วอีก2แก้วเราก็จะเอาไปราดเหมือนกันนะคะ คือเรียกทรัพย์เข้าบ้านนั่นเอง ส่วนผลไม้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ลาท่านเราก็มาแบ่งกัน กินนะคะ แล้วก็ส่วนดอกไม้หมากคำเนี่ยเราก็จะวางไว้บนหิ้งพระหรือที่สูงก็ได้ตรงไหนที่อยู่สูงของบ้านเรา ส่วนชุดสังฆทานตรงนี้เราก็จะเตรียมที่จะไปถวายพระต่อนะคะ ค่ะ ตอนนี้ธูปเราก็หมดดอกแล้วนะคะ เราก็จะขอลานะลาผลไม้เหล่านี้นะคะ เอาไปทานกันนะคะ ลูกช้างก็ขอลาอาหารนะคะ ทั้งหมดนี้ไปแจกจ่ายกันกินเพื่อเป็นสิริมงคลด้วย แล้วหลังจากนั้นเราก็ดับเทียนนะคะ เทียนให้เรียบร้อย เก็บไว้ แล้วน้ำเนี่ยเราก็จะเอาไป ราดที่หน้าบ้านนะคะ ทั้งหมด3แก้ว ถือไปเลยค่ะ แก้ว เพื่อที่จะเอาไป ชะล้างสิ่ง ไม่ดีนะคะ ออกจากบ้าน ก็มาที่หน้าบ้านของเรา ไปที่หน้า แล้วก็เหลืออีก2แก้วเราก็จะเอามาราดเพื่อที่จะ รับทรัพย์นะคะ เรียกสิ่งดีๆเข้าบ้านค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องนุชฟอร์ไลฟ์ Channel ด้วยนะคะ